สวัสดีครับ สวัสดีชาวเคมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้วนั่นเองนะผมหลังจากที่แบบว่าหายไปยาวนานนะผมประมาณห้าวันได้มั้ง <laughs> ซึ่งไม่ได้แบบว่าไปแบบไปท่องไปเที่ยวไหนนะผมซึ่งแบบว่ามันก็เหนื่อยนะครับผมเหนื่อยจากการทำงานมาต้องขอไปด้วยนะผมที่แบบว่าไม่ได้ ลงคลิปให้ดูนะผมซึ่งวันนี้มีกิจกรรมที่เข้ามา ซึ่งเป็นชุดที่แบบว่าพี่ว่า เฟี้ยวเฟี้ยวกระเจียวแมวเลยก็ได้นะครับผม <laughs> ซึ่งชุดนี้นะผมก็เข้ามาปุ๊บหน้าตาประมาณนี้เลยนะผมแก๊งหมาป่าและ คาตานะวิญญาณนั่นเองนะผมนี่ซึ่งขนาดชื่อก็แบบว่าโอ้โหโคตรเท่ครับน้องๆคาตานะวิญญาณนะผมเฮ้ยมา
Okay.
คลิกไปดูเลยนะผมก็เข้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนานะผมต้องขออภัยด้วยที่แบบว่า ไม่ได้ทำคลิปให้ดูตอนเข้ามาแรกๆนะผมเออต้องขออภัยด้วยที่นี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมซึ่งดูแบบ ตรงนี้นะคือแบบอ่าประมาณ สามชุดได้ปะประมาณสามชุดสี่ชุดมั้งนะ แต่มันก็น่าจะสามชุดนั่นแหละเพราะว่ามัน ชายหญิงอ่ะเอ้ย แต่วันนี้นะผมพี่ไม่ได้มาเอาชุดผู้หญิงนะผมมาเอาชุดผู้ชายเท่านั้นนะผมเออซึ่ง คือแบบ ชุดไม่ต้องเอาก็ได้นะถ้าจริงๆอ่ะเอาคาตานะก็พอนะคาตานะก็เท่นะอืออันนี้ก็พี่จะกดให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่ก็อันนี้ก็มาบาๆไปนะผม <laughs> โอเคไหม แต่ถ้าน้องๆสังเกตนะผมก็จะมีช่องโทเค็นทั้งหมดสามช่องนะผมมีหนึ่งโทเค็นสองช่องและก็สองโทเค็นหนึ่งช่องนะผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ skin คาตานะเล่มนี้นั่นเอง แล้วก็น้องคนไหนที่แบบว่าสุ่มมาแล้วได้แต่โทเค็นหรือว่าได้เกลือนั่นเองก็สามารถนำโทเค็นมาแลกตรงนี้ได้นะผม สองชุดเก้าสิบโทเค็นนะผมชุดชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนั่นเองแล้วก็ถ้าเป็นแบบชุดเดี่ยวก็ประมาณเก้าสิบโทเค็นนะผมสำหรับชุดนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปดสิบห้าโทเค็นนะผมชุดนี้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นประมาณแปดสิบนะผมเออก็ไล่เลี่ยไปนะผมไม่ว่าจะเป็นชุดไหนๆก็มันห่างกันไม่เยอะนะผมเหมือนเก้าสิบ แปดสิบห้า แปดสิบก็ห่างประมาณห้าโทเค็นนะผมเออ
Okay.
สำหรับน้องคนไหนชอบชุดไหนก็ไปวิเคราะห์เอานะผมซึ่ง ถ้าแบบอยากได้ชุดดีๆก็เออก็ตามนั้นเลย <laughs> เพราะว่ามันห่างกันห้าโทเค็นนะผมมันก็ไม่ แตกต่างอะไรมากนะอืม แต่ที่แน่ๆคือ skin คาตานะกินขาดนะผม มันเท่จริงนะผมคาตานะเล่มนี้ มันแบบวิญญาณนะครับอืม <laughs> โอเคนะผมไป แล้วก็ล่างๆก็จะเป็นกล่องสุ่มแบบพวกเกลือ skin อะไรเนี่ยว่าไปนะผมโอเค มาดูทางด้านของราคานะผมราคาสุ่มหนึ่งครั้งก็จะเป็นสิบห้า สิบครั้งย้ำนะผมเฉพาะครั้งแรกจะเป็นเจ็ดสิบห้าเพชรแล้วก็ครั้งต่อไปก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะผมมาเดี๋ยวพี่จะไป ไล่เกลือก่อนนะผมไล่เกลือก็ตู้นี้แล้วกันนะผมจัดไปครับผม กดยาวๆนะผมเลยกดไปเรื่อยๆนะผมโอเค ก็น่าจะพอมั้ง มาครับผมเดี๋ยวพี่จัดจัดเลยแล้วกันนะผมมาหนึ่งครั้งก่อนนะผมครั้งแรกจะได้เป็น ได้เป็น ได้เป็นโอ้โห เฮ้ยเปิดหัวมาแบบ อันนี้เริ่ม เริ่มเกลือนะขนาดเปิดหัวมานะเนี่ย <laughs> คือแบบชุดมันก็เยอะนะกี่ช่องวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดช่องนะ เฮ้ย จัดไปครับผมสิบครั้งรอบนี้ ไป ฮึบ โอ้โหหนึ่งโทเค็นมาครับผม จังหวะนี้สอง หนึ่ง หนึ่ง สองเออเออสองเอาดิเอาดิ เอาดิ ถามจริงดิเฮีย สิบครั้งคือมึงไม่ออกเลยเหรอเฮ้ย มันก็เกินไปบางทีอ่ะโอ้โหคือแบบกี่ช่องวะเมื่อกี้ รวมคาตานะด้วยก็แปดช่องปะสามสาม เจ็ด แปดเออแปดช่องจริง คือแบบเฮ้ย สักอันหนึ่งก็ไม่ออกเลยเหรอเอาดิ คือแบบ อันหนึ่งก็ได้อะชุดแบบกากๆก็ได้อะแบบ ชุดแบบไม่ต้องเท่ก็ได้นะคือแปดช่องนะเว้ยคือออกให้สักช่องก็ยังดีนะ หรือว่าแบบดวงพี่มันไม่มี ใช่หรอ ล่าสุดจำได้นะวันเกิดนี้คือแบบไปทำบุญแล้วนะ คือไม่ส่งผลเลยใช่ไหม <laughs> หยอกนะผมก็มันไม่เกี่ยวนะผมมันอยู่ที่ระบบเกมมากกว่านะผมก็ไปหาจับหาจองเป็นเจ้าของได้นะผมสำหรับตู้นี้เฮ้ย แปดช่องไม่ออกสักช่องเลย ไม่แน่อาจจะมาแบบมีการันตีอยู่แล้วเออแบบว่าถ้าสุ่มสิบครั้งสิบรอบรับไปเลยนะผมสุ่มหนึ่งในสามชุดเออก็ว่าไปนะผมเออซึ่ง
Okay.
มันน่าจะมีนะ เออ มีไม่มีก็คอมเมนต์บอกพี่ไปได้นะผมโอเคน้องคนไหนเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกี่เพชรหมดกันเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้าไอเซกันไปสวัสดีครับ